ถือว่าเป็นเรื่องด่วนในแวดวงการลงทุนนะคะ เพราะล่าสุดตลาด CME ตลาดอนุพันธ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกต้องระงับการซื้อขายเป็นการชั่วคราวค่ะ เนื่องจากเกิดเหตุขัดข้องระบบ Data Center ล่ม และตอนนี้ก็สะเทือนในหลาย ๆ สินทรัพย์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทองคำตราสารอนุพันธ์ตลาดหุ้นสหรัฐเป็นต้นค่ะ อ้างอิงข้อมูลนี้จากสำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี นะคะว่าทาง CME Group ผู้ดำเนินการตลาดอนุพันธ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เขาได้มีการสั่งระงับการซื้อขายในตลาดสำคัญทั้งหมดค่ะ ส่งผลให้กระดานเทรดสินทรัพย์หลักไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ พันธบัตรสหรัฐ หรือว่าดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ไม่มีการเคลื่อนไหวของราคานะคะ แล้วนั่นก็ส่งผลกระทบโดยตรงต่อนักลงทุนในฝั่งเอเชีย แล้วก็ยุโรปที่ตลาดกำลังเปิดทำการค่ะ ซึ่งต้นตอของปัญหาก็ได้รับการยืนยันแล้วนะคะ ว่ามาจากระบบทำความเย็นที่ศูนย์ข้อมูลหรือว่า Data Center ของบริษัท Cyrus One เกิดเหตุขัดข้องค่ะ ซึ่งนั่นถือว่าเป็นฐานข้อมูลหลักของ CME นะคะ โดยระบบโรงงานทำความเย็นเกิดล้มเหลวทำให้ความร้อนสูงเกินพิกัดจนต้องตัดระบบเซิร์ฟเวอร์เพื่อป้องกันความเสียหายต่อฮาร์ดแวร์ค่ะ และนั่นก็เลยทำให้แพลตฟอร์มการซื้อขาย Globex หรือว่าระบบแลกเปลี่ยนเงินตรา อี บี เอส ใช้งานไม่ได้ทันทีค่ะ โดยตามรายงานระบุว่าทีมวิศวกรกำลังเร่งกู้ระบบอย่างเต็มกำลังนะคะ และก็ได้มีการเดินเครื่องทำความเย็นสำรองเอาไว้แล้วด้วยค่ะ ซึ่งก็ขออัปเดตสถานะของสินทรัพย์ต่างๆนะคะณเวลาสองทุ่มตอนนี้ อย่างตลาดค่าเงิน Forex เนี่ยกลับมาเปิดซื้อขายได้แล้วตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มตามเวลาประเทศไทยนะคะ ส่วนตลาด future option บนระบบ Globex เนี่ยยังต้องระงับการซื้อขายอยู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Gold Future น้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ดัชนีหุ้นสหรัฐ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย NASDAQ Future หรือว่า Bitcoin ที่เป็น Future เนี่ยกราฟยังคงค้างส่งคำสั่งไม่ได้ต้องรอประกาศ Pre-Open ต่อไปค่ะ ซึ่งทาง CME แจ้งว่าจะประกาศเวลาเปิดตลาดล่วงหน้าให้ทราบในทันทีเมื่อซ่อมแซมเสร็จนะคะ และเดี๋ยวเราก็จะต้องคอยมอนิเตอร์กันค่ะ